สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการทำน้ำหมักใบสะเดา ฤทธิ์รุนแรงมากนะครับ น้ำหมักใบสะเดาสำหรับการทำน้ำหมักใบสะเดาหนึ่งขวดนะครับ สะเดาที่จะใช้ก็จะประมาณยอดหนึ่ง นี่แบบนี้วิธีการทำนะครับ เพื่อนไม่ต้องตำไม่ต้อง ขยำให้มันละเอียดนะ แค่ทำให้มัน แหลกๆพอละ เนี่ยทำเงี้ย ยัดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับใช้เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลย เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆนะ แล้วแมลงมาลงหนอนมาลง กำจัดแมลงวิธีไหนก็ไม่ได้ผล สูตรนี้เป็นสูตรแรง หมักทิ้งไว้นานเท่าไหร่หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม ถ้าคิดว่าคลิปน้ำหมักใบสะเดาวันนี้ของผมมีประโยชน์นะครับ เหมาะสำหรับการนำไปใช้เหมาะสำหรับการคนที่มีพื้นที่น้อย นำไปทำตามได้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆเกษตรเราด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ กับวิธีการทำเกษตรง่ายๆวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ